ซ่บว่านแเืม,มน้องมาดิกินข้าวแรงกำเดียวมีแกงปลาแกงปลาซีวแล้วก็อบหอยอบหอยแอฟกีนี่แก้ว เจ้าสีฟุดไม่จีมใบหมาหนอมาไหมเอาอันนั้นอันอั้มากลับปลกดภัยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเมื่สุกคนที่เข้ามาติดตามภาพ zoom z o ของบทนบ้านหน้าพี่น้องวันนี้สิเดลงเซ่ได้พี่น้องเลยทีได้ลงไปหาดำป่าไปกับบาร์โผมาเป็นวันนี้สองคน ครั้งแรกในะชีวิตเลยพี่น้องเลยที่ลงดำป่ากะเดี๋ยวไปลุ้นบ้างว่ามาันสรได้หรือบป่นะสูงนี้กะนปี่ที่ขึ้นป่าพี่น้องเลยเลยหาคลิปบ,บ้านไปก่อนสบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเลนะสบายดีเอฟซีเด้อมาๆๆลุยน้ำน้ำเดียวพี่น้องบอกมาพาลุยน้ำนนวาน,ำนนี้ป๊าดน้ำสูงนี้เพิ่นมา,วาสวดดำปา่าบาทนี่อโอ้สบายโอ้ ปากกลา,ปากรุดกระายปลากรุดกระายแต่น้ำนี่ตีบอ่ะนี่น้ำกะเพลงแอว่ทุ่มหู <laughs> เพลงแอว่ป่ะพี่เนี้ยนี่เขาเรียบบนบนยางความก่อนพี่น้องเลยยางความมาสิตั้งลักด,ดังไฟดังไฟไปก่นอนแล้วบอไหด่างไฟกับฝ้านี่นะนอ,อ่ะด,ดะดังฝานี่บอด่างกระดัมฝานี่บอไป้านั้นไปเลยไป้านั้นไปเลยมาตั้งเครือ่องไป็ฝานั้นไปเลยฮะ เพราะว่าบรรยากาศวิวมันดีแน่พี่น้อยป่าไมายเอาคือเพล่ะหาดสายฟ้านะเอาสิไปตั้งจุดอยู่ฟ้านะเดี๋ยวคอยสิความไปอ่าไมาเป็นว่าเป็นสีดำปลาท่าป่ะเจ้าเจ้าไปไปเลยไป อย่กับดังไฟก็ได้ี่น้ โอ้โหทีมงานเอาเฟิ่มทีมงานเอาเพิมแล้วบ้านนี่โอ้โหทีมงานกัแม่ผู้อื่นผู้ไก่พี่น้องเลยชายเก่ามาจังได แกมีลูกน้อยยคนอ,อดำอลไรพี่น้องเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวบอมมาไปเราเก็บหอยกีก่อนพี่น้องเอ้ยเก็บหอยกีมาพเดียวเผากินกัจังพาเดียวเมื่อนะเพราะว่ามาดำปลาก็นไม่ได้ ตอนนี้ก็เวลา12โมงละพอดีวหิวข้าวละเพราะว่าเอาถือข้าวมากินแต่ปีเดี๋ยวงมหอยกีพอได้พได้วกินนี่คอยกันหนาวละพี่น้อยคือมาดังไพ่ท่าเพราะ่มาเป็นเป็นวเอาเป็นงมหอยกีขึ้นมาพอดีกีกินพได้ห้องท้องจะพาดิเมื่อเนี่ยกพดิวกีกินพได้ห้องท้องก่อนมาหนิ ว่ามากอะตะบ้านกะเป็นท่นเป็นท่านพระเด็กกินเขาง่ายกินเข้าง่าย นำเบาทนกับบาพูมามานีโอินแบบไงไ่ายๆเลยพี่น้องเว้ย ไปแซ่บแก้วก็เริ่มแมปพีน้องไว้บรรยากาศฟิลก็ร่มดีเลยมันนี่กินบรรยากาศกลางเซ่เลยหลังจากกินขา้าวฟองห้องท้องเากับมันแดดเนาะอะไพี่น้อยสีพระเดียวดำมั้งก่อนดำล้อมอีกบางทีมานแต่เขาดำมื่อเช้านี่ม่ได้ได้สองโต ประเดียวพอดิจี้กินลินสีประเดียวดำกันมีได้ปากอะสีประเดียวดำมังหอยกี้งมหอยกี้กะปลทนกะสีไม่ได้่ายเลยและเอ็ดให้พี่น้องบึง่งพี่น้องเลยเพราะว่าเขากับป้องกันโทรศั์เขาเลยยามันตกน้ำเดียวดำ ได้ขึ้นมาพอละจังถ่ายพี่น้องเบิ่งอีเธอนึงอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยขึ้นมาจะมีว่ามาดำป่าแต่ก็ไม่ได้ป่าได้แ,แต่หอยกีพี่น้องเอ้ยหอยกีทงองยางล่มนึงเลยกะเต็มกระตาเลยหอยกีกะชิพ้าเดี๋ยวมือก่อนไมแบบ่นอนมามาดำปา่ากะเจ็บหัวแล้วมาตะหอย <laughs> อ่ะชิพ้าเดี๋ยวมือก่อนพี่น้องหอยก็มือปันเดียดเท่านั้นพอละ ถึงม่ได้ปากะได้หอยละเมื่อกี้แรงเมื่อพัดเมื่อพัดเนานะสิไปเดี๋ยวเมื่อก่อนไปนี่ผู้เกือบผู้อยู่้านะโอ้เลือฉ่ำเออเไปคุณบอ,อ,ท,อทำได้บอ๊าได้ ีมากแซน้ำมันพี่น้องเยเดี๋ยวไปต้มเดี๋ยวสะาไครเป็นพัดแมลงไปลงอง,อองปุเขื่อนยู่งว่โตเอเพื่อนฮะกูแจงบ่บ่ นานแตง่ <Okay. S 1> ะเก็แล้วเมื่อวานนี่พี่น,นอ้องวัยชูนนี่แตงบ่อยนะ,ะนนนแต่งมัดชีนานนี่โ,โ,โส่วนที่แม่เป็นปูก,ก่อนกะขึ้นสูงเต่าไ,ไดร แกงแก้วครับ ดว่าจะไปดำป่าพี่น้องไอ้ดำป่าไปเพิ่นดันไปหนาวพี่น้องลงน้ำไม่ได้ลงได้แต่บันดำบวดนนะก็เลยไมได้แต่ปลาเห็นอยู่แต่เฮาดำน้ำแบบดำหึงไม่ได้ไม่น,นาวก็เลยสเดียวงม,มดำหอยกี้เลย ตดำหอยกี้กับทะเลหน้ากากสองอันนี้คือสือได้หลายกว่านี้พี่น้อยแต่หน้ากากอันเดียวเคยนะต,ำตำดตำดอีเลยโซ่มหอยเอลเลอร์โซ่อมอาอมอะป้องอย่าเราพัดเอา เดี๋ยวบังสีมือสะไข่เป็นเป็นอรเลยอบจำแจ่วเี่น้องไงแต่บ่าพพม่าเป็นนี่เป็นนกเป็นพัดเอา วางก่อนพี่น้องเอ้ยสูตรสกไข่เป็นต้นตมหอยก่อนจึงเสือเคของกำลังไปรอแบบให้หอยมัน,น่มันอาก่อนนะเอาจึงเสือเคของปรุงมันจังเฮาเนื้อเฮาในแหมาคว้าก่อนเอาจึงเสือเคของปรุงกำลังมีหัวสีไข่เป็นต่ำก็ได้เขอเาซื้อ ข้าข้าวดิวจ้ะข้าข้าววะอ่าใส่หม,มนหอมๆไปดำปากอ่ะเสียดายเถอัฐุนไม่ได้เอามองไปพี่น้องเลยมองแต่เอฟซีเป็นฝาเงินไ่ซื้อมาซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใส่เจ้าปนี้มองกันใส่สองเถอมองโปนขาดมาละเหลือแต่มองปลาซิวกระปูกัดเสอ,อร์โยนา อันท่าเอาไปเซยูเซนี่คักเลยมันนี่เสียดายถ้าไม่ได้เอาไปเดี๋ยวมาปรุงก่อนพี่น้องมาแบบนี้ต้มเอาเก็บคว้าแล้วก็ปรุงก็ได้พี่น้องไอ้เอาปรุงแล้วก็จะมาปรุงปรุงแล้วก็อบไม้ี ្៊់់មៀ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 ម្ះមេ្្្្ំ័ៗ្្្មៀមៀម អ <N> ត់ឡ <liksomality> ាយក៏អនុញ្ញាតទាំងឡាយទៅបើកញ៉ៃទៅបើកញ៉ៃទៅបើកនេះតែបានណៃមើលនេះទៅថយ1ណាមមកគេណាស់គេទៅ1អឺ รอบสองพี่น้องน้ำมันใเทบ่ะเติมน้ำมันทำไมไม่ทำไมน้ำมันพืชน้ำมันทอดนะ

蓝以秀就 vâng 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 ยังมาซิ่งมุกันไปแล้วมาหนิพี่งอดเลยสำเร็จไปเมนูหนึ่งบัดน,นี่เมนูที่สองต่อมาอีพอเป็นอับปามาตนาไปแล้วเลยเลิกแกงเชอมบโบ,บุบปะน้อยโอ้พอดีแกงเลย เออลเอะเออเออยังไเอะเอกินก e. ันญาตเดว็ดสองไปรู้หนึ่งเรแิดกัอืมเพราะมีตะเบอนี่กินมาละแซ่บบ่าน เชฟอืมตม่กเก่งไปน้อยก่อนเลยตักอ,อ,อมหอยํำลัง กินเลยกินอ่ะใชเจียวกระเซ็บเลยน้องมานี่กินขา้าวแรงคำเดียวมีแกงปลาแกงปลาซีลแล้วก็อบหอยอบหอยฟกีนี่แจีวแจวซีฟูด้ด mày chim bể mà nó mày đó, mà mà mày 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 ม,มาแล้าวเรืเอ้อัดเราตูน,น้อยชุกค้าวข้ามามิม่งเขง้าเข้าแรงขงง้าแรงกแกงปลาซีอิ๊วคับ อบหอยมาเลยกินเค้ากินน้ำกินกินอล้วพี่น้อยมาวันนี้บุตรธกาขอจบคลิปไว้ซึ่นี้ก่อนก็ขอบอกขอบใจพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่เข้ามาติดตามนะครับชมอะคลิปหน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้สบายดีสบายดี